สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง แรงก์ของผลคูณตรงของสองกรุ๊ปสมมาตรนะคะ บทคัดย่อ กำหนดให้ Sn เป็นกรุ๊ปสมมาตรบนเซต xn เท่ากับในวงเล็บ 1 2 จนไปถึง n เราทราบดีว่าแรงก์ของกรุ๊ป Sn เท่ากับ 1 ถ้า n น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 และ Sn มีแรงก์เท่ากับ 2 เมื่อ n มากกว่า 3 ให้ m และ Sm เป็นกรุ๊ปสมมาตรบน xm ผลคูณตรง Sm คูณกับ Sn เป็นกรุ๊ปภายใต้การดำเนินการทวิภาคที่ถูกกำหนดโดยในวงเล็บเดลต้าซิกมาและเดลต้าคูณกับเดลต้าซิกมาพรามและเดลต้าพรามเท่ากับในวงเล็บเดลซิกมาซิกมาพรามและเดลต้าเดลต้าพรามสำหรับทุกซิกมาซิกมาพรามเป็นสมาชิกของ Sm และเดลต้าเดลต้าพรามเป็นสมาชิกของ Sn ในบทความวิจัยนี้เราจะคำนวณหาแรงก์ของผลคูณตรง Sm คูณกับ Sn นะคะ บทนำ กำหนดให้ G เป็นกรุ๊ปใดๆ แรงก์ของ G คือจำนวนสมาชิกที่น้อยที่สุดของ G ซึ่งสามารถก่อกำเนิด G ได้โดยแรงก์ G เท่ากับ ในวงเล็บปีกในวงเล็บใหญ่ ค่าสมบูรณ์ อัตราส่วน A เป็นเซตย่อยของ G และสับกรุ๊ป A เท่ากับ G ให้ xn เท่ากับ 1 2 จนไปถึง n และ Sn เป็นเซตของฟังก์ชัน 1 ต่อจาก xn ไปทั่วถึง xn จะได้ว่า Sn เป็นกรุ๊ปภายใต้การประกอบของคอมปูเลชันของฟังก์ชัน และเรียก Sn ว่าเป็นกรุ๊ปสมมาตรบนเซต xn ในกรณีที่ n มากกว่าหรือเท่ากับ 3 เราจะได้ว่า Sn สามารถก่อกำเนิดได้โดยสมาชิกเพียง 2 ตัวเท่านั้น คือฟังก์ชันในวงเล็บ 1 2 3 จนไปถึง n และฟังก์ชัน 2 1 3 จนไปถึง n และฟังก์ชัน 1 2 3 จนไปถึง n และ 2 3 4 จนไปถึง 1 ดังนั้นแรงก์ในวงเล็บ Sn เท่ากับ 2 เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ 3 เราจะเกิดปัญหาว่าอะไรคือจำนวนสมาชิกที่น้อยที่สุดที่สามารถก่อกำเนิดกรุ๊ป Sm คูณ Sn เมื่อ Sm เป็นกรุ๊ปสมมาตรบน X M นั่นคือเราจะคำนวณหาแรงก์ในวงเล็บ Sm คูณกับ Sn ทฤษฎีบท ทฤษฎีบทกำหนดให้ xm เท่ากับในวงเล็บใหญ่ 1 2 จนไปถึง m และ xn เท่ากับในวงเล็บ 1 2 จนไปถึง n 1 แรงก์ในวงเล็บ Sm คูณกับ Sn เท่ากับแรงก์ในวงเล็บ Sn และแรงก์คูณกับ Sm คูณ S1 เท่ากับแรงก์ Sm 2 ถ้า m n มากกว่าหรือเท่ากับ 2 แล้วแรงก์ในวงเล็บ Sm คูณ Sn เท่ากับ 2 ทฤษฎีบทที่ 1.1 กำหนดให้ G และ H เป็นกรุ๊ป จะได้ว่าแรงก์ในวงเล็บ G คูณ H น้อยกว่าหรือเท่ากับแรงก์ G บวกแรงก์ H การพิสูจน์ กำหนดให้ G เท่ากับสับเซต A และ H เท่ากับสับเซต B โดยที่แรงก์ G เท่ากับค่าสมบูรณ์ A และแรงก์ H เท่ากับค่าสมบูรณ์ B สามารถแสดงได้โดยง่ายว่า G คูณ H เท่ากับสับเซตในวงเล็บ A คูณ E ห้อย H Universe ในวงเล็บ E ห้อย G คูณ B ซึ่ง E ห้อย G และ E ห้อย H คือสมาชิกเอกลักษณ์ของ G และ H ตามลำดับ จึงได้ว่าแรงก์ในวงเล็บ G คูณ H น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ในวงเล็บ A คูณ E ห้อย H Universe ในวงเล็บ E ห้อย G คูณ B จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ในวงเล็บ A คูณ E E ห้อย H Universe ในวงเล็บ E ห้อย G คูณ B จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ B A บวก B เท่ากับแรงก์ G บวกแรงก์ H ทฤษฎีบทที่ 1.2 กำหนดให้ G และ H เป็นกรุ๊ป โดยที่แรงก์ G และแรงก์ H เป็นจำนวนจำกัดจะได้ว่าแรงก์ในวงเล็บ G คูณ H มากกว่าหรือเท่ากับ max ในวงเล็บแรงก์ G และ แรงค์ h การพิสูจน์กำหนดให้แรงค์ g เท่ากับ k มากกว่าหรือเท่ากับแรงค์ h สมมติว่าแรงค์ในวงเล็บ g คูณ h น้อยกว่า max ในวงเล็บปิดในวงเล็บใหญ่แรงค์ g และแรงค์ h เท่ากับแรงค์ g เท่ากับ k ให้ g คูณ h แล้วเท่ากับสับเซต A คูณ B โดยที่แรงค์ g คูณ h เท่ากับค่าสมบูรณ์ A คูณ B เนื่องจากค่าสมบูรณ์ A ค่าสมบูรณ์ B จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ A บวกคูณ B น้อยกว่า K จะได้ค่าสมบูรณ์ A น้อยกว่า K และ B น้อยกว่า K เราสามารถแสดงได้โดยไม่ยากว่า G เท่ากับสับเซต A ดังนั้นแรงค์ G น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ A น้อยกว่า K และแรงค์ G ทำให้เกิดข้อขัดแย้ง เพราะฉะนั้น จึงได้ว่าแรงค์ G คูณ S น้อยกว่า max ในวงเล็บใหญ่แรงค์ G และแรงค์ H ในทำนองเดียวกัน ถ้าแรงค์ G น้อยกว่าแรงค์ H จะได้ว่าแรงค์ G ในวงเล็บ G คูณ S น้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ max ในวงเล็บใหญ่แรงค์ G แรงค์ S เช่น บทตั้งของแลมมาต่อไปนี้ เป็นบทตั้งสำคัญ บทตั้งของแลมมามีดังนี้ กำหนดให้ n มากกว่าหรือเท่ากับ 3 จะได้ว่า 1 Sn ถูกก่อกำหนดด้วยในวงเล็บ 1 2 และในวงเล็บ 1 2 3 จนไปถึง n 2 Sn ถูกก่อกำเนิดโดยในวงเล็บ 2 3 และในวงเล็บ 2 จนไปถึง n ดังนั้นแรงค์ Sn เท่ากับ 2 เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ 3 ตัวอย่างกำหนดให้ x 3เท่ากับในวงเล็บใหญ่ 1 2 3 แล้วสมาชิกทั้งหมดของ S 3ประกอบไปด้วย 1x เท่ากับในวงเล็บ 1 2 3 1 2 3 และในวงเล็บ 1 2 3 1 3 2 เท่ากับในวงเล็บ 2 3 และ 1 2 3 2 1 3 เท่ากับในวงเล็บ 1 2 และ 1 2 3 2 3 1 เท่ากับในวงเล็บ 1 2 3 และ 1 2 3 3 1 2 เท่ากับ 1 3 2 และในวงเล็บ 1 2 3 3 2 1 เท่ากับ 1 เท่ากับในวงเล็บ 1 3 กำหนดให้ G เป็นกรุ๊ปและเซตว่างไม่เท่ากับ A เป็นสมาชิกย่อย เป็นเซตย่อยของ G นิยามให้ สับเซตเท่ากับในวงเล็บ a 1ยกกำลัง k 1 a 2ยกกำลัง k 2ไปเรื่อยจนถึง at ยกกำลัง kt อัตราส่วน a 1 a 2ไปเรื่อยถึง ac เป็นสมาชิกของ A และ k 1 k 2ไปเรื่อยจนถึง kc เป็นสมาชิกของจำนวนจริง แล้วสับเซตเป็นกรุ๊ปย่อยของเซต G ที่ก่อกำเนิดโดยเซต A เรียกว่าสมาชิกในเซต A ว่าตัวก่อกำเนิดของกึ่งกรุ๊ปย่อยสับเซต A แทนด้วยสับเซต A 1 A 2จนไปถึง AN ถ้า G เท่ากับสับเซต A แล้วจะเรียก A ว่าเป็นเซตก่อกำเนิดของ G โดยทั่วไป G เป็นเซตก่อกำเนิดของ G ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ